ในนาม อดีตนักการเมืองหญิงของพรรคเพื่อไทยนะคะที่เราได้มาร่วมประชุมกับคณะยุทธศาสตร์ประชาสัมพันธ์ของพรรคในวันนี้ ก็ได้ มีความเห็นตรงกันนะคะว่ามีเหตุการณ์สะเทือนใจเกิดขึ้น ในการชุมนุมครั้งนี้นะคะและดิฉันเองก็ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ติดตามผลกระทบจากการชุมนุม ซึ่งเห็นว่าการชุมนุมนับวันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น และความขัดแย้งทางด้านการเมืองที่เกิดขึ้นนี้ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนนึกไม่ถึงว่า เด็กตัวเล็กๆเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงทางด้านการเมือง นะซึ่ง สิ่งที่ทางพรรคไม่สบายใจ นั่นก็คือทำไมต้องให้เด็กซึ่งเป็น วัยที่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยต้องมาสูญเสียชีวิตและต้องมาบาดเจ็บ จากอารมณ์ของผู้ใหญ่ จากอคติของผู้ใหญ่ที่มีความเห็นไม่ตรงกันทางด้านการเมือง แล้วก็ไปลงที่เด็กจนได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่อยากที่จะให้การเมืองนั้นส่งผลกระทบต่อเด็ก จริงๆแล้วก็น่าที่จะคุ้มครองไปถึง สตรีเด็กและสตรีนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่โลกให้การคุ้มครอง ทั่วโลกนั้นคุ้มครองว่าต้องไม่มีการกระทำรุนแรงต่อเด็กและสตรีทุกรูปแบบอันนี้ก็เป็นมติขององค์การสหประชาชาติหลายสิบปีมาแล้ว และในประเทศไทยนั้นดิฉันเองก็เคยไปยื่นหนังสือต่อผู้แทนขององค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทยเมื่อครั้งที่กปปส.เริ่มชุมนุมครั้งแรก ก็เรียกร้องให้ทางองค์การสหประชาชาติได้ดำเนินมาตรการอย่างใดอย่างหนึ่ง นะเพราะว่ามีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงตัดต่อภาพที่สะเทือนอารมณ์ ความรู้สึก ต่อท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งก็เป็นสตรีที่มาเป็นผู้นำทางด้านการเมืองและถูกกระทำอย่างไม่มีความเป็นธรรมต่อท่านนะคะแล้วก็นึกไม่ถึงว่าณวันนี้เนี่ยเด็กที่ไร้เดียงสานั้นจะกลายเป็นเหยื่อ ของความขัดแย้งทางด้านการเมืองถึงสองเหตุการณ์ด้วยกันนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่จังหวัดตราดและเหตุการณ์ที่ราชประสงค์ เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเนี่ยทำให้เด็กน้อย ที่ไม่รู้เรื่องว่าผู้ใหญ่เขาทำอะไรกัน ก็ต้องมาจบชีวิตลง แล้วทีนี้ความสูญเสีย ที่ครอบครัวต้องเสียทายาทตัวน้อยๆไปเนี่ยมันใจแทบขาดดิ้นน่ะนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ทราบจากญาติของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กน้อยนะคะที่เสียชีวิตที่ราชประสงค์นั้น ก็บอกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคือคือเสียสติไปเลยอ่ะเพราะว่าสูญเสียลูกแบบที่ตัวเองไม่ไม่คิดว่าตัวเองลูกตัวเองจะมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ นั้นตรงนี้น่าเห็นใจมากๆเลยขณะนี้ท่านรัฐมนตรีปวีณาก็กำลังเดินทางไปเยี่ยมผู้เจ็บป่วยและคงจะเจอญาติผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะคะแล้วทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ดิฉันเองก็จะโยงมาถึงว่า เด็กที่เสียชีวิตไปแล้วที่ครอบครัวนั้น เอ่อเสียอกเสียใจแล้วก็สะเทือนอารมณ์คนทั่วโลก ว่าประเทศไทยเมืองพุทธทำไมถึงมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแบบนี้ ทำไมกลายเป็นเมืองป่าเมืองเถื่อนแบบนี้ กฎหมายทำอะไรไม่ได้หรืออย่างไร แล้วเสร็จแล้วก็ตำรวจ เจ้าที่ตำรวจก็มีอยู่นายหนึ่งที่อาการสาหัสอยู่ลูกเขาอายุแค่สี่ขวบ นะคะเพียงแค่บอกญาติๆว่าพ่อ พ่อเอ่อ นอนหลับพ่อไม่สบาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพ่อเขานั้นจะมีลมหายใจ อยู่กับลูกได้เป็นปกติได้ไหมเหมือนเดิมได้ไหมเพราะอาการสาหัสมากๆเลยซึ่งเราห่วงใยมากๆได้แต่ ทำบุญ ให้เขาเพื่อให้เขาได้รอดชีวิตมาอยู่เป็นพ่อของลูกเป็นสามีของภรรยานะคะนี่นี่คือความสูญเสียที่มันโยงมาถึงครอบครัวแล้วไงคะ ความสูญเสียที่มีการชุมนุมเนี่ยนอกจากสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุน ของนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบมาถึงครอบครัวของคนไทยเราแล้วตอนนี้ ครอบครัวของข้าราชการตำรวจ ที่ ตำรวจเองได้รับบาดเจ็บ ตำรวจเองเสียชีวิต ครอบครัวของผู้ชุมนุม นะฮะ ก็เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้น แล้วก็ร้ายแรงสะเทือนความรู้สึกมากที่สุดก็คือเด็ก นะที่ไม่ไม่รู้ประสีประสาอะไรก็กลับ ได้ รับผลกระทบจนกระทั่งจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าสลดนะคะ นั้นเป็นสิ่งที่ทางเรามองว่า ทำไมถึงใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือ ทำไมใช้ต้องใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือจงใจหรือไม่จงใจเราไม่ไม่รู้นะคะแต่เราไม่อยากที่จะให้มีการทำร้ายเด็ก ไม่อยากที่จะให้เด็กมีสูญเสียอีกแล้วนะคะอยากจะให้หยุดอยู่แค่นี้ แล้วความรุนแรงทางการเมืองไม่ควรจะเกิดขึ้น น่าที่จะยุติได้แล้ว ก็เพียงแค่อำนาจทางด้านการเมือง อยากได้อำนาจทางด้านการเมืองกันนักแต่ลืมชีวิตของเด็ก ลืมความปลอดภัยของเด็กและผู้หญิงไปได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราในฐานะที่เป็นนักการเมืองหญิงนั้นเราก็ สลดหดหู่ใจ สังเวชนะคะในปัญหาที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้และ สิ่งที่นายสุเทพเอง เลขาธิการกปปส ประกาศที่จะตามไล่ล่านายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ ก็มีการข่มขู่ด้วยภาพ ด้วยคำพูด แล้วก็ไปแต่งภาพนะมีรูปรอยกระสุน ที่หน้าของลูกชายของนายกรัฐมนตรี หรือเอาชื่อของเอ่อลูกท่านนายกทักษิณเนี่ยเอาไปใส่ที่พวงหรีด อันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเขาเครียดแค้นชิงชังและเขาข่มขู่ ข่มขู่ถึงจะเอาชีวิตเลยนะคะ ถ้ากระทำแบบนี้ ก็อยากที่จะให้นายสุเทพเนี่ยได้สำนึกสักนิดหนึ่ง ว่าตัวเองนั้นก็เป็นบุรุษเป็นผู้ชาย ทำไมไม่ปราณีเด็ก ถ้าลูกของคุณสุเทพโดนแบบนี้ หลานของคุณสุเทพโดนแบบนี้ คุณจะรู้สึกอย่างไร ก็อยากที่จะให้ทางกปปส ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ได้คำนึงถึงความเป็นเด็กด้วย ว่าเด็กน้อยที่บริสุทธิ์นั้นทั่วโลกเขามีแต่เอ็นดู แล้วก็ปกป้องคุ้มครองตามสิทธิของเด็ก แต่ทำไมกลุ่มปปส โดยแกนนำนายสุเทพเองนั้นกลับมาทำร้ายเด็ก มีความตั้งใจพฤติกรรมที่เห็นมีความตั้งใจมากๆเลย ถึงขั้นประกาศนะคะ ประกาศเป็นถ้อยคำออกมา เพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากที่จะแถลงให้สื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนได้รับทราบนะคะว่าเราเสียใจกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นถึงขั้นเด็กเสียชีวิต คือมาเอาชีวิตของเด็กไป แล้วก็ข่มขู่เหมือนกับจะเอาชีวิตเด็ก ซึ่งเป็นลูกของนายกรัฐมนตรี แล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีด้วย นั้นในส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมากๆเลยนะคะ ก็อยากที่จะให้น้องๆทั้งสามคนเนี่ยได้พูดถึงความรู้สึกว่าเราได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังอยู่แล้วเนี่ยพวกเราก็ทนไม่ได้เหมือนกันค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะเดียขออนุญาตกล่าวอะไรเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นเดียก็คงอดไม่ได้ที่จะต้องย้อน เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ว่าการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นของครอบครัวเด็กเอง หรือว่าครอบครัวตำรวจ หรือครอบครัวของผู้ชุมนุมทุกท่านเนี่ยเดียเคยผ่านตรงนั้นมาก่อน มันคงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเท่ากับคนที่เคยสูญเสียมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดียก็เลยเกิดความไม่สบายใจ แล้วก็เลยอยากจะเรียกร้องให้แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยุติการชุมนุมสักทีเพื่อที่จะลดความรุนแรงที่อาจจะมีขึ้นในอนาคตนะคะ โดยให้ดิฉันขออ้างอิงนะคะไปถึงคำที่ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยกล่าวเอาไว้เมื่อตอนปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์นะคะ ได้เขียนข้อความไว้ว่า ถ้าเราปรารถนาจะเห็นการสูญเสียน้อยที่สุด ต้องให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุม เพราะตราบเท่าที่มีการชุมนุมอยู่ ผู้ก่อการร้ายจะยังดำเนินการต่อไป ถ้าณวันนี้คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุการณ์เดียวกันเลยค่ะ ดิฉันจึงอยากจะย้อนขอถามนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพกลับไปว่าท่านจะยังยืนยันคำกล่าวนี้ของท่านอยู่หรือไม่ ท่านจะขอร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยุติการชุมนุมได้หรือไม่ เพราะนับวันเหยื่อของผู้ชุมนุมเนี่ยจะบานปลายเข้าไปทุกทีแล้ว เริ่มจากผู้สูงอายุจากคนเอ่อวัยกลางคน ตอนนี้มาเป็นเด็กแล้วค่ะที่มาเป็นเหยื่อ อย่างที่ดิฉันเคยกล่าวไปนะคะว่าเด็กก็เหมือนผ้าขาวสะอาด พ่อแม่จูงมาในม็อบมาร่วมชุมนุมด้วยโดยที่เด็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย แล้ววันหนึ่งเขาจะต้องมีรอยเลือดเปื้อนกลับบ้านไป ท่านจะยอมให้สังคมไทยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอยู่หรอคะ ดิฉันจึงขอฝากคำถามนี้ค่ะ กลับไปยังนายอภิสิทธิ์นะคะ กับนายสุเทพ แล้วก็แกนนำของกลุ่มกปปส.ด้วยว่าหยุดให้คนไทยเป็นเหยื่อของความขัดแย้งทางการเมืองได้แล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาพูดคุยกันโดยไม่เอาประชาชนเป็นตัวประกันทางการเมืองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ในนามของพรรคเพื่อไทยนะคะก็อยากจะขอประณามเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้ๆกันนะคะที่จังหวัดตราดแล้วก็ที่ราชประสงค์เมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กแล้วก็มีผู้บาดเจ็บหลายรายนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเหยื่อนะคะแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ขอยืนยันนะคะว่าพรรคเพื่อไทยก็ได้แสดงความเป็นห่วงมานานนะคะหลายเดือนแล้วเกี่ยวกับความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะว่าไม่ควรจะนำเด็กหรือว่าผู้หญิงเข้ามาร่วมในการชุมนุมไม่ควรใช้เด็กกับผู้หญิงนะคะมาเป็นข้ออ้างในการชุมนุมให้เกิดความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งแกนนำม็อบกปปส.ก็ไม่สามารถที่จะดูแลความเรียบร้อยหรือว่าความปลอดภัยของม็อบเองได้โดยเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงนี้ทางสหประชาชาติเองก็ได้ออกมาแถลงนะคะในบันคีมูนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วก็ Human Rights Watch เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอจะยืนยันว่าพวกเราไม่ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงแล้วก็ขอให้ทางม็อบกปปส.ยุติการชุมนุมที่เกิดขึ้นแล้วก็ผู้ใหญ่ที่มาชุมนุมก็อาจจะต้องมีการใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการนำเด็กมาชุมนุมด้วยค่ะค่ะ
เชิญน้องอิงค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะผู้สมัครสสกทมเขตลาดกระบังนะคะก็ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะดิฉันก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียทุกๆท่านนะคะแล้วก็เป็นความที่เรานั้นไม่นิ่งนอนใจเลยเราเองก็อยากที่จะให้เหตุการณ์นี้สงบ แล้วก็ให้บ้านเมืองเกิดความสันติโดยเร็วที่สุด สิ่งที่พี่น้องสื่อสารมวลชนหรือว่าพี่น้องประชาชนเองที่อยากถามว่าแล้วเหตุการณ์นี้ใครคือผู้ที่กระทำการนะคะดิฉันก็ต้องให้ย้อนกลับว่าใครคือผู้ที่ได้ประโยชน์จากการกระทำการนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็คงมีคำตอบว่า ผู้ที่อยากที่จะให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองผู้ที่อยากที่จะให้มี คนกลางหรือว่าในหน่วยของทหารเองเข้ามาระงับเหตุความวุ่นวายต่างๆไม่ว่าจะที่ตามต่างจังหวัดก็ตามหรือแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเองก็ตาม ม็อบคือผู้ที่จะเรียกร้องได้ว่าเขาคือผู้สูญเสียแต่ความจริงแล้วน้องๆที่เสียชีวิตไปก็คือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามปกติประจำวันของเขาเขาไปเที่ยวห้างกัน เขาเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวแต่เขาต้องเป็นผู้ที่มารับเคราะห์กรรมจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ดิฉันก็ต้องฝากเรียนถึงผู้ชุมนุมที่มีใจรักประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะที่ไปร่วมชุมนุมดิฉันก็ต้องชื่นชมในความที่เขาได้แสดงเจตนารมณ์มันชัดเจนแต่เหนืออื่นใดแล้วการที่เขาจะคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติที่สุด คำนึงถึงครอบครัวของพวกเขาที่จะต้องมาสูญเสียกับเหตุการณ์ อันเลวร้ายอันแย่ๆเหล่านั้นดิฉันคิดว่านั่นนั่นคือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ที่ ยังมีคนที่อยู่ข้างหลังเขาควรที่จะคิดถึงขึ้นบ้างดิฉันไม่ได้คิดถึงว่า ในวันนี้เราต้องคิดถึงเพื่อชาติหรืออะไรดิฉันคิดว่าชาติสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ชาติดำเนินไปในทางที่ถูกดำเนินตามหลักการเราเองเรามีระบอบการปกครองที่เรียกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยถึงแม้จะมีปัญหาบ้างแต่เราจะต้องมาแก้ไขให้ถูกจุด เราไม่ใช่ใช้การปฏิรูปที่จะเรียกว่าแค่หกเดือนหรือหนึ่งปีเท่านั้นมันไม่พอมันจะต้องอาศัยการร่วมไม้ร่วมมืออาศัยหลักเกณฑ์ที่อยู่ในหลักการที่ทุกคนมีการยอมรับร่วมกันตรงนั้นดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าที่คุณจะนำพี่น้องประชาชนมาเป็นเหยื่อของการชุมนุมมาเป็นเหยื่อของการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองดิฉันต้องพยายามย้ำให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นว่า ในการ ดำเนินการม็อบกปสครั้งนี้มิได้มีเหตุผลอื่นใดนอกจากการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองเลย ฉะนั้นผู้ที่รับเคราะห์คือประชาชนคนไทย ผู้ที่รับเคราะห์คือประเทศไทย ดิฉันขอวิงวอนแล้วก็ขอเรียกร้องค่ะ ขอให้เหตุการณ์ในบ้านเมืองเรานั้น จงสงบสุขโดยโดยเร็ว แล้วก็ขอให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องและครอบครัวที่เสียชีวิตไปนั้นเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในสื่อออนไลน์เนี่ยก็มีการแต่งภาพแล้วก็เอามาเผยแพร่ลักษณะแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นการข่มขู่นะคะให้เสียขวัญให้หวาดกลัวขึ้นมาได้เพราะน้องไปก็ยังเด็กอยู่นะคะเพราะฉะนั้นขอร้องนะ ทุกคนเลยนะคะอย่าได้ทำกับเด็กๆเลยนะคะอย่าให้เด็กมาเป็นเหยื่ออารมณ์ของผู้ใหญ่ที่มีความเห็นต่างกันทางด้านการเมืองกำลังเอาชนะคะคานกันอยู่นะคะและดิฉันเองในฐานะที่เป็นผอ.ศูนย์ติดตามผลกระทบจากการชุมนุมนั้นอยากจะขอพูดผ่านไปยัง ศาล ศาลแพ่งนะคะที่ท่านมีข้อห้ามออกมาข้อปฏิบัติเก้าข้อนั้นน่ะเมื่อเหตุการณ์รุนแรงถึงขนาดนี้มีการเสียชีวิตเด็กน้อยไปแบบนี้เนี่ยอยากให้ท่านทุเลาลงบ้างได้ไหมคะในในเก้าข้อนั้นน่ะเพื่อให้ตำรวจได้มีโอกาสได้เข้าไปดำเนินการตามวิธีทางที่จะป้องกันความรุนแรงเหตุรุนแรงเพื่อรักษาชีวิตเด็กและก็ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชุมนุมด้วยนะคะนั่นก็อยากจะขอความเห็นใจด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระใดก็ตามหรือว่าสื่อทุกสื่อด้วยนะคะขอผ่านไปยังสื่อพี่ๆน้องๆด้วยนะคะว่าถ้าสื่อของท่านน่ะมีมีส่วนหรือไม่นะช่วยสำรวจตรวจสอบว่ามีส่วนหรือเปล่าที่จะยั่วยุให้การเมืองมันแรงขึ้นแรงขึ้นเกลียดชังกันแล้วก็ถ่างความรักความสามัคคีออกไปถึงขั้นกับเอาชีวิตกันแบบนี้หรือไม่แล้วทำอย่างไรที่พี่น้องสื่อทั้งหลายจะกลายมาเป็นสื่อประชาธิปไตยสื่อเพื่อความสมานสามัคคีของคนไทยทั้งชาตินะคะอันนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อเสรีสื่อผ่านดาวเทียมสื่อออนไลน์เนี่ยมีบทบาทเยอะมากเลยนะคะที่จะทำให้ คนที่มาชุมนุมนั้นเกลียดชังฮึกเหิมกันมากขึ้นตามตามคำยั่วยุนะด้วยด้วยการสื่อหลายๆแบบนะคะแล้วก็ผู้ปราศัยอีกนะคะซึ่งเราเข้าใจว่าก็คงขอร้องยากแต่ดิฉันไม่อยากที่จะให้เด็กและผู้หญิงมาเป็นเหยื่อทางด้านความขัดแย้งทางด้านการเมืองอีกต่อไปก็เลยขอแถลงให้สื่อมวลชนได้รับรู้รับทราบด้วยแล้วก็ ทาง ศูนย์ ติดตามผลกระทบ จากการชุมนุมก็มีสำนักงานอยู่ที่ชั้นสอง นะคะตรงหน้าห้องของฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยแล้ว นะคะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรสารพร้อมนะคะถ้าหากว่าใคร ที่จะ เสนอ ข้อมูลข่าวสารนะคะผลกระทบในทุกด้านนะคะทั้งสังคมเศรษฐกิจและก็การเมืองก็สามารถ แจ้งเข้ามาที่ ศูนย์ของพรรคเพื่อไทยได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ